สวัสดีค่ะ นี่เป็นของที่เราจะส่งให้กับคนที่มาตอบคำถามกับคลิปตอบคำถามของเราตอบคำถามเรียกของรางวัลนะคะ นี่เป็นผู้โชคดี ส่งให้เด็กหญิงสชัญญา
พ่อช่วยส่งไปรษณีย์ให้ด้วย
อินทรอุดมนะคะ นี่เขาอยู่อำเภอบางใหญ่นะคะอ่างั้นตอนนี้เราก็ไปดูของข้างในกันเลยดีกว่า ของที่เราส่งให้ ก็เป็นที่คั่นหนังสือ My Little Pony นะคะ แล้วก็พวงกุญแจคุกกี้รันสกุชี่แล้วก็โน้ตนะคะ แล้วก็กระดาษมินเนี่ยนส่งให้สามอัน หมดแล้วนะ มาอ่านกันเลยดีกว่า ส่งมาให้แล้วนะคะ แป๊บนึงนะ
นะ
นี่นะ
หนังห่วยหนังไม่ดี
ส่งมาให้แล้วนะคะ สกุชชี่สองอันโดนัท
ไม่ดีก็ไม่ต้องดูหมูดู
กับเค้ก ที่คั่นหนังสือของ My Little
ไอ้นี่มันทำไมอ่ะ
Pony สีม่วง ทไวไลท์
มันมาดัก
พวงกุญแจคุกกี้รัน คุกกี้ผู้กล้าหาญราคา
ไม่ได้ยินนะ
สิบ บาท รวมของทั้งหมดสี่อัน แถมกระดาษจดสามแผ่นนะคะ
โอ้ยเหี้ยนี่เอง
โอเคค่ะ เราขอรีวิวอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เราซื้อมาวันนี้ แต่ว่าเราลืมรีวิว Monster High นะคะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท สแก๊งคู่กัดกับผจญภัยเกาะปีศาจ
เขาก็ว่าจะไม่มีใครให้
นี่นะ
เขาด่าพี่ด่าพ่อด่าแม่
ก็ด่าเลย
เราก็
ด่าไอ้ตั้มด้วย
ส่งให้น้องเบล
ใช่อะดิ
งั้นวันนี้ก็บ๊ายบาย
มันเงินเขาบอก พันหนึ่ง